สวัสดีครับนักเรียน ชั่วโมงนี้เราจะมาเรียนรู้หน่วยการเรียนรู้ที่ 7 เรื่องการปฐมพยาบาลและการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยอย่างปลอดภัย อันดับแรก เรามารู้ความหมายของคำว่าการปฐมพยาบาลกันครับ นักเรียนรู้ไหมครับว่า การปฐมพยาบาลคำว่าปฐมก็คือการเริ่มต้นเริ่มแรก พยาบาลก็คือให้ความช่วยเหลือผู้ที่ได้รับอุบัติเหตุ ให้พ้นจากอันตราย หรือลดอันตรายให้น้อยลง โดยใช้อุปกรณ์เท่าที่จะสามารถหาได้ในขณะนั้น ก่อนที่จะนำผู้ป่วยส่งต่อไปยังสถานพยาบาลต่อไป ต่อมาเรามารู้จักวัตถุประสงค์ของการปฐมพยาบาล การปฐมพยาบาลมีวัตถุประสงค์ที่สำคัญคือ 1. เพื่อช่วยชีวิตและลดความรุนแรงของการเจ็บป่วยให้น้อยลง ที่ 2 เพื่อลดภาวะแทรกซ้อนที่เกิดขึ้นตามมา อันที่ 3 ป้องกันความพิการที่อาจเกิดขึ้นตามมาภายหลัง อันที่ 4 จัดเตรียมหรือเคลื่อนย้ายผู้ป่วยได้อย่างถูกวิธี หลังจากเรารู้จักวัตถุประสงค์ของการปฐมพยาบาลแล้ว ต่อมาเรามารู้จักหลักสำคัญในการปฐมพยาบาล การปฐมพยาบาลนั้นจำเป็นต้องกระทำอย่างรวดเร็วและถูกต้องที่สุด ซึ่งการปฐมพยาบาลจะได้ผลดีมากหรือน้อยเพียงใด ย่อมต้องคำนึงถึงทั้งผู้ปฐมพยาบาลต้องมีความรู้นะฮะและผู้ป่วยให้มีการปฐมพยาบาลที่ถูกต้อง ผู้ป่วยได้รับความปลอดภัย โดยหลักสำคัญในการปฐมพยาบาลมีดังนี้ 1. ความปลอดภัยของสถานที่เกิดเหตุ ผู้ปฐมพยาบาลจะต้องคำนึงถึงอันดับแรกก่อน เข้าไปให้ความช่วยเหลือเช่นเกิดอุบัติเหตุ เราต้อง1ตั้งกรวยหรือแสดงสัญลักษณ์ว่าขณะนี้มีเกิดเหตุเพื่อจะไม่ให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนได้นะฮะอันที่2เมื่อมีผู้ได้รับอุบัติเหตุ ควรให้ผู้ป่วยนอนพักนิ่งๆในท่าที่สบายที่สุด หรือในท่าที่ถูกต้องต่อการปฐมพยาบาล แล้วแต่อาการของการเจ็บป่วยแต่ละแบบ อันที่3บริเวณทำให้บริเวณนั้นมีอากาศถ่ายเท ปลอดโปร่งไม่มีคนมุงดู มีแสงสว่างเพียงพอที่จะปฐมพยาบาลได้สะดวก